นี่อ่าสวัสดีครับก็จะเป็นแบบวัยรุ่นที่อยู่ตามบ้านนอกนะครับที่ชอบใช้ชีวิต แบบสบายๆลูกชาวนานะครับ นี่เราจะมีอะไรสนุกสนุกทำกันร่วมกันคือวันพักผ่อนของพวกเรานะครับ วันพักผ่อนพวกเราพักผ่อนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเดือนทั้งปีนะครับ
พักผ่อนทุกวัน
พักผ่อนทุกวันนะครับแล้วเดี๋ยว
เพราะว่าทุกวันคือวันพักผ่อนของเรา
<laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปไปพบกันว่าวันนี้เราจะได้เมนูอะไรมากิน เดี๋ยวผมออกไปหาซื้อก่อนนะครับ
เปิดราคาควายห้าคอก ใช่
แวะมาถ่าย ที่หมายแล้ว
อะไรพี่
กินกันไหมนี่
อะไรอะ
มีตีนไก่
ทำอะไรกินอะ
วันนี้เป็นเมนูย่างแล้วกันนะครับไส้หมูนะครับกับบรรยากาศ หนาวๆลมเย็นๆนะครับ ไปเราไปพบกัน นี่มีหมูกับไส้หมูนะ วันนี้เราก็ได้ ไส้นะครับไส้อ่อน ไส้อ่อนแล้วก็หมู เดี๋ยวเราวันนี้เรามาทำกับข้าวเมนูวันนี้กันนะครับ แล้วก็เราก็จะย่างไป จะย่างชิวๆไปนะครับ ผมก็จะแล่ แล่บางๆ ตรงนี้ลมลมค่อนข้างมี จะได้สุกเร็ว
ทาตีนพร้อม
เพีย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 
เออ
อย่ามาใกล้
ใส่ได้บ้างคิดบ้างน้ำจิ้มเลย บัว ลูกกันอยู่หัน
อู้ ยับอย่า แซ่บบ่น้ำจิ้ม อีเด้อสิบ่ซักซะบ่ อืม
เนี่ย
ขมปิ
ของพูดอ่ะมันไกลมันคนของมันยากมากเลย
ดีดีเราแค่การอะไรเดี๋ยวเราไปเราขี่ข้านคนปะ
เออ
สำนีขี่ข้านแล้วเนี่ย สำนียังขี่ข้านแล้ว
มันนะครับกินข้าวน้ำเด้อ ข้าวน้ำย่างตรงนาเด้อครับ ทุกเขียวบ้านเฮา หนองบัวทองนะฮะ แซ่บแซ่บ
เคยเห็นกล้อง
บ้านพอดีเด้อบ้านพอดี
กินคาไก่
โอ้มืดมาก แสงไม่พอ
อภิชาติฟาร์ม
บุญชูฟาร์มด้วยนะ
ตีนหนึ่ง ตีนใครได้ไหมตีนคน
เล็บกับบ่พากันตัดออกโอ้
แซ่บอีหลี ใส่แล้วใส่ขังไว้
สร้างติ่ง
โอ้ย ย่างมามันคือแห้งแท้
รู้ได้เลย
ประมาณนั้นมันคือตีนใหญ่แต่ไม่ได้
ซื้อแล้วเลย
โลละเก้าสิบ
แห่งสูงของเนี้ย
ตีนแล้วก็สิบ ไปร้านหนึ่งเป็นร้านแรกมันเบิดไปร้านสองก็ได้
อูมามิ
มาเลย
เจ้ากระกิมา
อืมสงสารเหล็กแบบฟันจริง
ก็ได้บ่หลายปานใดเนาะก็ได้จากถุง
แซ่บ
สามพันสิบสามพันยี่ แล้วนี่สิบบาทเลย
เอาลูกกัน กินตีนไก่ไหมครับ กินตีนไก่ไหมครับ
คนก็มักจะย่างธรรมดาธรรมดาท้าเกียวด้วย
เรียบ กินตีนไก่ไหม เขาต้องโบบาย
คนมักจะเป็นย่างท้าเกียวด้วยไม่ต้องอย่างไร
เอามาใส่ข้าง ช่องติ่งมาใส่ข้าง
มันจะบรรลุไม่ค่อยย่างเนาะ
มึงนิ่มยังอะ หนูว่าเขาไปเต้นคือ
หืม
เออว่ะ
ไอ้ฟังเปิด
เอาไอ้ยกปิดแล้ววะ อีป้ออีนะ
น้องปิดไว้มันน่ะ
ปิด
เอามึงไหนก็ว่าปิดได้อยู่วะ
ประกันไม่พลาดดอก <laughs> ยากดีหรอกเข้าไป
อย่างนี้หรอ มันน้อยใจมึงแล้วป่ะนะ มึงเอาแท้แล้วป่ะนะ
<laughs> ย้ายมาเนี่ย
จังไรนี่การการเดี๋ยว
นี่เต็นท์ของเราครับ
เขารู้งานงานไปใส่ไฟอ่ะ
เต็นท์อยู่นู่น
ส่งติง
เอาลืมทางมาวิทย์อีกแล้ว มาเบียร์ขวดนั้นขวดใดของผู้ใดวะ
ผมไม่เคยเห็นดี
เอาชิมพูด
เอาไปยา
โอ้โห แสบตา ส่องไปให้ตากันหน่อยไหม